สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนมาดูวิธีฟาร์ม Data Bank ให้ไปได้ไกลกันนะครับ โดยตามเริ่มต้นเลเวลของ Data Bank ของเพื่อนๆทุกคนก็จะอยู่ที่เวล0เนาะ โดยเลเวลนี้ก็จะ drop Echo แค่สีเขียวเท่านั้น ส่วนวิธีการเพิ่มเลเวลของ Data Bank นะครับ ให้ทุกคนกดมาที่ตรง Echo Gallery ได้เลยนะครับ หลังจากกดเข้ามาแล้ว game ก็จะโชว์ว่าเราเก็บมอนตัวไหนไปแล้วบ้าง ส่วนเพื่อนๆที่ยังไม่ได้เริ่มฟาร์มนะครับ game ก็จะขึ้นเครื่องหมาย question mark ให้เพื่อนๆกดแท็กตามตัวของมอนสเตอร์ที่อยากจะตีได้เลยนะครับ หลังจากมอน drop Echo มาแล้วนะครับ ให้ทุกคนเปลี่ยนไปตีมอนตัวอื่นนะครับ เพื่อที่จะได้เวล Data Bank ได้ไวขึ้น โดยอีกวิธีก็คือการเอา Echo มาแลก Echo อีกทีนะครับ วิธีนี้ก็จะเพิ่มเลเวล Data Bank ได้เหมือนกัน เดี๋ยวต่อไปผมจะมาสาธิตให้ดูกันนะครับ ตอนนี้เวล Data Bank ของผมอยู่ที่ 18 เนาะ มีโอกาส drop สีทองอยู่ที่ 50 สีม่วง 50 ตอนนี้ผมต้องการจะตีมอนสีม่วงให้กลายเป็นสีทองก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ โดยผมจะขอเลือกเป็นบอสรายสัปดาห์นะครับ เพราะตัวนี้สามารถฟาร์มได้เรื่อยๆเลยเนาะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ
危険を戦争に不可欠だ。
飛んでけ。大丈夫。
燃えろ。無用。
โดยทีนี้ผมก็จะมาลุ้นนะครับว่ามันจะออกสีม่วงหรือสีทอง ถ้ามันออกสีม่วงเลเวล Data Bank ผมก็จะไม่เพิ่มนะครับ ถ้าออกสีทองเลเวล Data Bank ผมก็จะเพิ่มเนาะ โดยตอนนี้ก็ออกเป็นสีทองเนาะ มันก็จะเพิ่ม Data Bank ให้ผมนะครับ จบไปแล้วนะครับกับคลิปแนะนำวิธีการทำให้ Level Data เพิ่มขึ้นได้ไว ถ้าเพื่อนๆชอบอย่างไรก็ฝากกดหัวใจกดติดตามกันด้วยนะครับ ไปละ